ภูเขา ป่าไม้ ลำธาร ที่ร้อยเรียงกันเป็นธรรมชาติอันแสนอุดมสมบูรณ์ และก็ยังแฝงไปด้วยวิถีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ บ่ว่าสิเป็นมนุษย์ สิงสาราสัตว์ ซึ่งอิงอาศัยวัตถุดิบจากธรรมชาติใช้ในการอุปโภค การบริโภคต่างๆ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาก็บ่สามารถเดินทางไปดำเนินรายการเองได้ ก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากบ่าวบ๊อบจากแขวงอุดมไซ จากประเทศสปป.ลาวครับ
คน
คลิปนี้ครับสิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งวิธีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย
จากช่องยูทูบ ฝากติดตาม
ที่อิงอาศัยวัตถุดิบจากธรรมชาติ
ฝากติดตามสองแชร์ได้เนาะ
และก็ความเป็นอยู่ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูกาลฤดูหนาว ความเป็นอยู่ของพี่น้องทางพุ่นสิเป็นไปจั่งใด ขอเชิญพี่น้องครับ พบและสัมผัสบรรยากาศสดๆจากบ่าวบ๊อบได้แล้วครับ แสงแรกของยามเช้า ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสายหมอก บ่งบอกถึงช่วงฤดูกาลที่ผันแปรเปลี่ยนไป ช่วงนี้ก็ย่างก้าวเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเต็มรูปแบบ วิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนที่นี่ก็ปรับเปลี่ยนเข้าหาช่วงฤดูกาลต่างๆ เมื่อสายหมอกเริ่มจาง ผู้คนที่นี่ก็เริ่มสัญจรไปมาหาสู่ ก็ยังคงดำเนินชีวิตตามปกติ สำหรับภาพบรรยากาศที่พี่น้องได้เห็นอยู่ตรงหน้า เด็กน้อยกำลังเตรียมโตวที่สิมาเรียนหนังสือ พ่อแม่อยู่บ้านก็เฮ็ดกับข้าวกับปลาให้กิน ห่าลางคนก็บ่มีอิหยังกินกับ ก็ได้ปั้นข้าวปั้นเดียว กินข้าวโรยเกลือเพื่อดำรงชีพ เพื่อที่สิเตรียมเหื่อเตรียมแรงมาเรียนหนังสือ เพื่อที่สิเอาความรู้ไปสานต่ออนาคตของชีวิต
ชื่อหยังน้อง
เป็น
เรียนห้อง
สอง
ปสองกินข้าวกับหยังหั่น
ไก่
กับซี้นไก่อืมแซ่บบ่
ครับ
แซ่บอืมไปเลยน้องชื่อหยังน้องชื่อหยังชื่อหยัง ຊື່คำทรายเฮียนห้อง ปหนึ่ง ไป ຊື່หยัง เฮียนห้อง อ่า ຊື່หยังนี่ ຊື່หยัง เราอึกเราบัก ຊື່หยัง เราอึกเราบักเด้ ຊື່หยัง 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 เฮียนห้อง เฮียนห้อง ห้องปหนึ่ง กินข้าวกับหยัง กับป้า อืมไปเลย นักเรียนกำลังทยอยมานะครับทุกคน มาแต่เช้าเลย นักเรียนนุ่งอะไรมาก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่จำกัดนะครับ ก็รู้ว่าพ่อแม่เขา ซื้อยังน้อง ซื้อแบง เฮียนห้อง ห้องยัง เฮียนห้องยัง น้องซื้อยังน้อง
เบิด
เฮียนห้อง
ปห้า
ปห้าไปเลย ซื้อยังน้อง ซื้อบี้เออเฮียนห้อง กินข้าวขนมเนาะ ซื้อยังน้อง เฮียนห้อง
ปห้า
น้องซื้อยัง ซื้อยังซื้อ
ไซ
ดาไซเฮียนห้อง ปหนึ่งไปเลย
ถึงแม้ว่าวิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนที่นี่ อาจสิยังบ่สะดวกสบาย อาจสิยังเทียบบ่ได้เท่าผู้คนที่อยู่ในเมือง แต่วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ครับ แฝงไปด้วยความสุข แฝงไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน นิสัยส่วนตัวของผู้คนที่นี่ครับ มีความโอบอ้อมอารี มีความฮักแพง แบ่งปันซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นครับ ลูกๆนักเรียนก็ทำการไปเรียนหนังสือ พ่อแม่อยู่บ้านก็สิคอยไปเฮ็ดเวียกไร่เวียกสวน เพื่อที่สิหารายได้มาเลี้ยงชีพ หาแนวอยู่แนวกินมาฝากต้อนลูกหลังจากเลิกเรียน หาแนวอยู่แนวกินมาให้ลูกไปโรงเรียนครับ หลายคนก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือ แต่อีกหลายคน แทบที่สิบ่มีโอกาสนั้นๆครับ แหล่งน้ำที่พี่น้องได้เห็น เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ใช้ทั้งอุปโภค ทั้งบริโภค แต่เป็นแหล่งน้ำที่ธรรมชาติประทานให้ เห็นแล้วก็มีความสุขตามครับ ถึงแม้สิลำบากแต่กาย ผมเชื่อว่าในใจนั้นมีความสุขครับ หลังจากที่พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้ว
มาอยู่บนดอยบนเขาลำบากนี่ทุกคน
ผม สิส่งมอบเรื่องราววิถีชีวิต
อาบน้ำแบบประหยัดแหละ
ให้บ่าวบ๊อบ
มาก่อนก็ได้อาบมาทีหลังเดี๋ยวน้ำก็จะแห้งหมดแล้วเนาะ
ดำเนินรายการต่อ พาพี่พาน้องครับไปสัมผัสบรรยากาศสดๆ เสียงสดๆจากบ่าวบ๊อบครับ
เราที่นั่นเองครับทุกคนพาชมภาพบรรยากาศบนดอยนะครับวันนี้ก็ขึ้นกับเมืองพาวดงแคบ่อแก้วนะครับ ช่วงเช้าๆก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศดีมากครับ บ้านก็อยู่ทางกลางภูเขาเหมือนกันนะครับทุกคนโรงเรียนตรงนู้นครับ เป็นชนเผ่ากะหมู่นะครับแต่ว่าไม่การันตีไม่ได้ว่ามีกี่หลังคาครับผมอากาศหนาวมากครับไปไปไหนต่อไปไหนต่อครับไก่นำเที่ยวครับเนี่ย <laughs> ภาษาเปลมั้ง <laughs> ลามเปลภาษาครับโอ้โหปีดรถบางเรือนก็หลังคาใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับประมาณนี้นะตามข่าวเด้อพี่น้องวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแบบโบราณเนาะยังมีอยู่ในเขตชนบทนะทุกคน มันก็ประหยัดต้นทุนคือกันเนาะแบบว่าบ่ได้เสียน้ำมันค่าสีข้าวเนาะโรงสีก็มีอยู่แต่ว่าส่วนหลายก็จะส่วนน้อยเนาะยังเห็นแบบนี้ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีละทุกคนต้องใช้แรงในการเหยียบเนาะ ข้างหน้ามันคือสากเนาะ สากตำข้าว สากสั้นๆเนาะ แต่แม่นครกมองสากมันจะสั้น ถ้าแม่นครก ครกตำด้วยมือมันจะยาวเนาะ สากเนาะ มันก็แบบการตำข้าวมันก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวอีกอย่างหนึ่งเนาะครับทุกคนเนาะ ถ้าช่วงเช้าๆมันจะดีเนาะ เพราะว่าได้ออกกำลังกาย
คุณหมอเตอโอ้ยทุกหมอแป้หมอนี่แป้ละกินแป้นี่
ลูกเวียงนี่อำเจีย
นายเจ๊งอย่างนั้น
หนึ่งสองสามเอาเลย ไหวได้บ่ เอาซ่าๆก็ได้ถ้าเมื่อยก็ได้น้อง น้องลานเฮียนห้องยังล่ะ หมอยัง เฮียนหมอยัง
สอง
หมอซองโรงเรียนใดล่ะ โรงเรียนใด
มอต้นเพียงใส่
ครูยังใส่ สักยาโควิดแล้วบ่
แล้ว
สักแล้วเนาะ สักมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
อืม อายุจักปีขึ้นไปเขาสัก
สองปีขึ้นไป
อืม ตำตำ
โบได้หูเดมาดูละหู
น้ำมัน
ว่าเคยกันหนึ่งเด็กนี่ อ๋อโบฮิเด็ดเป็นจูบหรอกเด็กมันดู
เก่งหลายเนาะน้องลานห้วยสุดยอด เอาเลย
หน่อยลองแป้นใช้แย่ เออมาแห้มโอ้ยงอโอดไทย
เปลี่ยนอย่างนี้คุณโง่ล่ะ
ร้านมันเหมือนแน่แน่
ตำข้าวเด้อทุกคน พาทุกคนเบิ่งวิถีชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนาประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ที่ทุกคนบ่เคยเห็นก็แบบอยากให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นทุกคน ที่ชีวิตที่หาเบิ่งได้ยากเนาะในเมืองก็ได้ มีแต่เขตชนบทเท่านั้นเนาะ ต้องใช้แรงเนาะ เหยียบ ถ้าผู้ใดอ่าบ่เคยก็สิประมาณเจ็บขาเนาะ ก็เอาไคเด้ครกมือ ครกมือมันจะหนักกว่า ใช้ ใช้มือมันแรง อันนี้เหยียบซื่อซื่อก็โอเคอยู่ดอก ตอนเด็กเด็กก็เคย เคยตำอยู่ เห็นบ่ ใส่ตำแป๊บนึงก็ใกล้สิหมกแล้ว เหยียบใส่แรงแล้วทุกคน วิถีชีวิตบ่วุ่นวาย ถึงบ่สบายแต่ก็พออยู่ได้เนาะทุกคน ในเมืองมันบ่มีให้เห็นแล้วทุกคน มันเจริญแล้วเนาะ มีแต่เขตชนบทห่างไกลซอกหลีกประมาณนี้ มันบ่มีโรงสีก็ต้องใช้แบบดั้งเดิมเนาะ เพื่อช่วยในการ อ่า อยู่รอดเนาะ
ไปที่ชอบที่ชอบกูไม่ไป แม่แม่
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจฝาก Subscribe ให้บ๊อบด้วยนะครับทุกคน ถ้าตามพี่ๆทุกคนก็ไม่ทันก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ พี่น้อง หมกแล้วนะทุกคน แล้วก็เอาออกเนาะ เอาออกแล้วก็ฟัด จักหน่อยก็ตำอีกเทื่อที่สองทุกคน อันนี้ก็ครั้งแรกเนาะ ตำเทื่อที่เทื่อแรกเนาะ หมกแล้วแล้วก็ฟัด แล้วก็ครั้งที่สองแล้วก็ตำอีก ทุกคน หลังจากตำหมกแล้วก็ฟัดเนาะ ฟัดแล้วก็ตำอีกครั้งที่สอง แช่ได้เนาะ ที่ชีวิตแบบบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เห็น ย้อนไปในอดีตเนาะ ให้ทุกคนพาเข้าไปวังวนในอดีต ผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ดแบบนี้ก็ให้ดู ให้เบิ่งเป็นบทเรียนเนาะ แบบให้เบิ่ง ผู้ใดที่เคยผ่านมาจุดนี้ก็สิรู้ดีว่ามันลำบากแค่ไหน คือความอดทนแล้วก็ตั้งใจเนาะ จึงผ่านผ่าได้ ที่ชีวิตบ้านเรา ฮีตเก่าคองเดิมเด้อทุกคน การใช้ชีวิตแบบ ดั้งเดิมแบบโบราณเนาะ
บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อย ผู้เฒ่า หรือช่วงวัยอายุต่างต่าง ก็ต้องได้ดิ้นรนค้นคว้าหาแนวอยากแนวกิน เพื่อที่สิมาประทังชีวิตครับ ตอนนี้ครับทางทีมงานของเราก็กำลังเดินทาง เพื่อที่สิไปทำการดักหนู ไว้ท่าประกอบเป็นอาหารครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้น ส่วนมากแล้วเพิ่นสิอิงอาศัยวัตถุดิบจากธรรมชาติ เพื่อที่สิใช้ในการอุปโภคการบริโภคครับ เด็กเล็กเด็กน้อย พ่อแม่ก็สิหัด พ่อแม่ก็สิสอนวิชาการหาอยู่หากิน ซึ่งเป็นวิชาเอาตัวรอดตั้งแต่ยังน้อย เพื่อที่สิไปต่อสู้ในอนาคตของชีวิตครับ
ความยาวออฟมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหม ว้าว น้อย แต่ก็โอเคอยู่ดอกนะ เห็นบ่ ถือบ่ถือบ่เบิ่ง ถือครับ โอ้โหมาครับทุกคน ตูนครับบุใหญ่มาก ว้าว สุดยอด
นก นกถึกร้องเด้อทุกคน
จักตัวนับเบิ่ง นับเบิ่งดูนับเบิ่งแม่นับเบิ่ง
เจ็ดโต
นับแฮง
สี่ห้าหก
จักตัวหกเจ็ดอะ
เจ็ด
เจ็ดตัว ตัวแฮงกินเนาะมื้อแลงก็ได้ ลามกินแซ่บเด้อพี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะ มันๆเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้ ไปครับ ครัวแล้วล่ะบ่ เดท แล้วบ่
ยัง
ไว้ดู สักซาแท้ เฮ็ดจะได้กิน ลามบ่
แกง
โอ้
แกงกิน
ลามแกงแซ่บอย่างโน่ใส่มักถั่วแซ่บบ่โน่
หลายชีวิตของสัตว์ตัวเล็กๆ
ลน
มารวมกันเพื่อที่สิเป็นอาหารของมนุษย์ ภาษาวิทยาศาสตร์เอิ้นว่าห่วงโซ่อาหาร ซึ่งเป็นไปตามระบบของธรรมชาติ กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพื่อประทังชีพ กินเพื่อต่อสู้กับอนาคตของชีวิต
ลกมันสะอาดเด้อ ได้มาแล้วก็ลกเนาะคนทุกคนเนาะลกคนมันแล้วแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็เฮ็ดกินได้นะทุกคน อืม นะลนไฟตื้มแล้วก็ลกคนมันไหม ลนไฟตื้มมันจักหน่อยอ้อ
นกเด้อทุกคน
ลนไฟมา ลกคนมันก่อนแม่น ลกคนมันทิ่มแล้วก็นั่นแม่นอะ ลกเออ
เนี่ย ซื้อเฟือเลย
ลนไฟมา
เนาะเรื่อง
หนาวเด้อพี่น้องอากาศหนาวหลาย
มาอยู่
เรียบร้อยแล้วนะ
คนละเออครัวเรียบร้อยแล้ว
ไปไปล้างไหมครับ
เข้าไปซะ
เด้อทุกคนมาซอยน้องดาวขวานนุ่ม
นูถึงยัง
กับ
กับดักไผไปใส่
โอ้ไป
นูถือกับดักเลยทุกคน น้องดาวกำลังคั่วอยู่เนาะตอนเช้าเดี๋ยวนี้ก็ได้ หนาวอากาศหนาวหลาย บ่เฮียนติบ่
บ่
โรงเรียนปิดญ้อน
โควิด พยาธิ <laughs> มันหยอก
บ้านนอกบ้านนากินหนูแล้วเด้อทุกคน เบิ่งอยู่อันนั้นดู กะละมังหั่น อืมหลายตัวแล้วพี่น้อง ใส่กับดักเนาะมีเยอะนะครับทุกคน หนูมีหลายขนาดเลย พอน้องดาวไปใส่กับดักเนาะถือหนูหลายตัวเลย ใช้ทุกมือทุกมือเนาะ ครัวแล้วก็เฮ็ดกินตอนเช้าเนาะทุกคนอาหารบ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลย ตากแห้งไว้ลามยำแห้งมันก็แซ่บคือกันเด้อ ทิ้งซะก็แล้วเด้อ ทิ้งใส่เตาไฟเออ มันมีพยาธิขี้มัน
น่าจะหลังปัง
ไม้เสียบก้นมันนะทุกคน ล่น มือล่นตีนมันแล้วก็ลอกออกเนาะทุกคน แล้วก็คั่วเนาะ คั่วเลยอันนี้วิธีคั่วนะทุกคน โอ้ ฟังงง กะไปเอานุ่มเตะรอจะหนุรอ
อัตลิจีก็ซื้อ
จำนวนไอเอมันสนามดักคอนูเด้อเนี่ยเจ้าแม่นูไอเอมาช่วยน้องดาวคอนูเด้อหนูน้องงม